มาแล้วครับขบวน 559 นะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะฮะ QSY หรือว่า CSR นะเพราะว่ายังไกลยังมองไม่เห็นนะฮะ ก็กำลังจะผ่านตรงผมถ่ายนี่ 7:27 นาทีนะฮะ518 ก็ออกบ้านแฮดมาแล้วนะฮะออกมาประมาณ 4-5 นาทีแล้วนะฮะ ก็น่าจะไปสวนกันแถวๆกลางตอนช่วงบ้านไผ่บ้านแฮดนะฮะ แต่ก็ไม่ได้รออยู่ถ่ายนะฮะไอ้518นะเพราะว่าต้องรีบกลับไปทำงานนะครับ559ไอ้ขบวนนี้ต้นทางแก่งคอยนะครับวันนี้ น่าจะเป็น CSR นะฮะ ใช่ไหมฮะ ไฟมันส่องนะ <laughs> ใช่ครับ CSR ครับหัวเหลืองมาแล้วครับ หน้าเหลืองมาเลยนะฮะ แหมไฟคันนี้ สว่างมากนะฮะ CSR คันนี้ ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับ CSR 5113 นะครับทำ559 วันนี้นะครับ ผ่านหนองแวงไร่ไปแล้วนะครับ